เล็บสั้น เล็บยาว เงี้ย สวัสดีค่ะทุกคนทุกคนคะวันนี้นะคะบัวก็มีคลิประหว่างคนเล็บสั้นปะทะคนเล็บยาวกันนะคะซึ่งบัวก็รับบทเป็นคนเล็บยาวนะคะมาดูกันนะคะว่าแตกต่างกันอย่างไรแต่ก่อนที่ชมนะคะอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe ก่อนนะคะกดติดตามช่องทาง YouTube ทางนี้ Facebook ทางนี้ ไอ จี TikTok ทางนี้นะคะทุกคนหลังจากนั้นเราก็ไปชมคลิปกันเลยค่ะ
เล็บสั้น เปิดประตู
อืมโอเค เข้าห้องดีกว่าเล็บสั้นเรียบร้อยแล้ว
เล็บยาว เปิดประตู
โห พี่บัว
หืม
เล็บยาวจัง หนูว่าพี่บัวตัดเล็บเถอะ
ไม่อะไม่ชอบเล็บสั้นชอบเล็บยาวๆทำอะไรตั้งหลายอย่าง เงี้ยว โอ๊ยให้เปิดไม่ได้สักทีเนี่ย ไม่เข้าได้วะ
เล็บสั้น เก็บเหรียญ
เฮ้ย วันนี้มีตังค์กี่บาทเนาะ
เฮ้ยไตตันเงินหล่นมาแล้วน่ะมาเดี๋ยวช่วยเก็บ
ขอบคุณนะครับพี่หน้า
อืมอ่ะอ่ะคืนไป งั้นเดี๋ยวพี่น่าไปก่อนนะ
ครับ
เล็บยาว เก็บเหรียญ
โหมีเงินพอซื้อไอศครีมได้ไหม อ้า อุ้ยเงินหล่นหมดเลยอ่ะต้องมาเก็บอีก โอ๊ย เก็บไม่ได้อ่ะ ทำไมเก็บไม่ได้สักทีเนี่ย
เอ๊ะ นั่นมันพี่บัวนี่นา
ตายละ
เป็นไรพี่บัว
เนี่ยช่วยเก็บเงินหน่อยดิพอดีว่าทำเหรียญหล่นนะเก็บไม่ได้เลยเล็บยาวอ่ะ หยิบของลำบากมากดูดิ
โอเคมา เดี๋ยวหนูช่วยเก็บเอง อ่ะ
ขอบใจนะ
หนูบอกแล้วไงว่าให้ตัดเล็บสั้น เล็บยาวเนี่ยใช้ชีวิตลำบากจะตาย
บอกแล้วไงว่าชอบเล็บยาวๆอ่ะ
หนูไปละ
อืม ได้สักทีอ้าตาย หล่นอีกแล้วไม่ใครจะช่วยเก็บแล้วเนี่ย
เล็บสั้น กินมาม่า
อ่ะนั่งกินตรงนี้แหละร่มรื่น อืม โอ้ยหอมมาก อืม
เล็บยาว กินมาม่า
อืมได้กินสักทีของโปรดเลยเนี่ย อุ้ยแต่ ใช้ไม่ได้อ่ะ ไม่กินก็ได้ ต้องใช้เลย เพราะยังไงซะเราก็มีตะเกียบอยู่แล้ว หืม <coughs> เค็ม นี่เค็มเพราะมาม่าหรือเค็มเพราะมือเนี่ย
เล็บสั้นกินขนม
กินขนมต่อดีกว่า อืม อืมขนมก็อร่อย อืม อืม
เล็บยาวกินขนม
เล็บงออุ้ยเกะไงเนี่ย เจ็บ โอ๊ย
A few moments later.
เฮ้ย ใช้กรรไกรตัดแค่นี้ก็สิ้นเรื่อง เฮ้ย รู้ละทำไง นี่ไง ง่ายๆ ขอดูเอาให้ครบห้านิ้วเลยนี่แหละวิธีการกินง่ายๆแบบคนเล็บยาว อืม
เล็บสั้นลืมกุญแจ
เฮ้ยไปเซเว่นดีกว่า โอ้กุญแจไปไหนเนี่ย เฮ้ยกุญแจรถแล้วอย่างนี้จะไปเซเว่นยังไงเนี่ย เข็นมอไซค์ไปเซเว่นก็ได้ นี่หนักมากเลยมอไซค์บ้าเลย
กุญแจรถนี่นา เฮ้ยนั่นไงพี่นาเห็นรถอยู่
โอ้ยตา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 ย
พี่นา
เล็บยาวลืมกุญแจ
นี่เราลืมกุญแจเหรอเนี่ยไม่มีกุญแจก็ใช้นี่ได้ เฮ้ย เล็บติด น้องเรียกพี่โบติดช่วยหน่อย เขาหัวเราะอะไรอะ เล็บติดที่หัวเราะอะไร ใครก็ได้ช่วยด้วยน้องแพรช่วยหน่อย
บัว เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
ลืมกุญแจใช่ปะก็เลยใช้เล็บแทนในการไขกุญแจ
เดี๋ยวหนูช่วยพี่บัว
ช่วยหน่อย
หนึ่งสองสาม
เอ๊ะเอ๊ะ
เฮ้ย
เล็บค่ะ
เล็บสั้นเปิดกระป๋อง
ร้อนๆอย่างนี้กินเป๊ปซี่ดีกว่า เอ้ย
เล็บยาวเปิดกระป๋อง
เมื่อกี้กินมาม่ากินขนมคอแห้งมากกินน้ำก่อนดีกว่าเปิดไงดีเนี่ย ทำไม่ได้ใช้เล็บแล้วกัน เล็บงอเลยเอ้ย อีกนิดนึงอีกนิดนึง ก็ได้ก็ได้ เฮ้ย ไม่กินก็ได้กินขวดอย่างนี้แทนก็ได้ อืมได้ละเอา เอ้ยเอาเล็บด้วยกันไม่ได้โอ้ยแบบนี้ก็ไม่ต้องกินละ
เล็บสั้นพิมพ์แชท
เอ้า โอเค กำลังจะไปแล้ว รอแป๊บนะ โอเค เดี๋ยวไปละ
เล็บยาวพิมพ์แชท
ใครทักมา โอ้เจ็บ กำลัง โอ้ย ลังจะ จะไปเออ โอ้ยพิมพ์ไม่ได้สักที พิมพ์ด้วยเสียงก็ได้วะกำลังจะไป แค่นี้แหละ
เล็บสั้นใส่แว่นตา
โอ๊ย แดดแรงเหลือเกิน ใส่แว่นสักหน่อยแล้วกัน โอเค พร้อมลุย
เล็บยาวใส่แว่นตา
แดดแรงจังใส่แว่นหน่อยดีกว่า โอ้ยโอ้ย ทิ่มอย่างนี้ทิ่มไปหมดเลยไหมล่ะ โอ้ยเป็นไรหมาเนี่ย
เล็บสั้นเกาหัว
โอ๊ย คันหัว พี่หน้าเกาหัวหน่อยหนูคันมากเลยตอนนี้
ตรงไหนอะ
โอ๊ยตรงนี้ไม่ไม่ไม่ตรงนี้นี่โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยไม่ใช่ไม่ใช่พี่หน้าอีกฝั่งเออนั่นแหละเออเกาหน่อย
ตรงนี้เหรอ ตรงนี้หรือเปล่า ตรงนี้เหรอ ใช่ไหม
ใช่ใช่พี่หน้าเกาให้หน่อย
โอเคโอเค โอเค
เล็บยาวเกาหัว
โอ้ยโอ้ยพี่บัวว่างเปล่าครับ ผมคันหัว
เอาคันหัวมาเดี๋ยวพี่เกาให้ เล็บพี่อะสุดยอดอยู่แล้ว
โอ้ย
อุ้ยตาย
โอ้ยโอ้ยเจ็บโอ้โอ้ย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 พี่บัวโอ้ยโอ้ยโอ้ย อะไรเปียกๆอะ เฮ้ยเลือดโอ้ยพี่บัวเลือดไหล
เลือด พี่ว่าไม่เกี่ยวนะไปก่อนบาย
โอ้ย โอ้ย
เล็บสั้นใส่ถุงมือ
ฮ่าฮ่า
เล็บยาวใส่ถุงมือ
ใส่ถุงมือดีกว่า แป๊บหนึ่ง เฮ้ยทะลุมาเลยเหรอเนี่ยตายละนี่เล็บเราทะลุถุงมือมาเลยเหรอเนี่ยโอ้ แย่เลยแล้วจะเอาถุงมือที่ไหนใส่อะ
เล็บสั้นเข้าห้องน้ำ
โอ้ย ค่อยยังชั่วหน่อย
เล็บยาวเข้าห้องน้ำ
ปวดฉี่ โอ๊ยถอยยังไงเนี่ยถอยกระตูไม่ได้อ่ะ เฮ้ย ฉันฉี่ใส่ผ้า
เล็บสั้นกดชักโครก
โอเค
เล็บยาวกดชักโครก
ฉี่แตกจนได้แต่เราใส่กระโปรงอยู่นี่หว่าทำไมเราไม่เปิดกระโปรงขึ้นมาเลยวะเนี่ยเปิดอีกแล้ว ไม่ได้ สบายขึ้นเยอะ กดไม่ได้อะแป๊บนะ ออกมาแค่นี้อย่าออกมาเลยดีกว่า โอ๊ย อย่างนี้ก็ได้ เสร็จสักที
เล็บสั้นล้างจาน
เสร็จแล้ว
เล็บยาวล้างจาน
โอ๊ย โอ๊ย ลำบากมากเลย งี้ดีกว่าง่ายกว่าเยอะ ก็ยังยากอยู่ดีอ่ะโอ้ไม่ต้องล้างแล้วเนี่ยโอ้ตายนมใหญ่เล็บยาวเนี่ยก็สวยอย่างเดียว
เล็บสั้นเวลาเล่นกับเพื่อน
ไททัน
โอเคครับมาพี่หน้าเอ้ย ตัดจีโร่มาเอง
เฮ้ยของพี่นาเป็นไอ้นี่เฮ้ยพี่นาชอบตัวนี้
เอออยาก
ไม่พี่นาเอาตัวนี้
เฮ้ยผมขอตัวนี้ดินี่ตัวของผม
ไม่พี่นาพี่นาจะเอาตัวนี้แต่ต้น
เฮ้ยวันนี้ตัวของผมผมไม่นะผม
ไม่พี่นาพี่นาชอบตัวนี้โอ้ยเฮ้ยไททันเฮ้ยขอโทษเมื่อกี้แล้วพี่นาไปโดนไททันน่ะ
ผม เออไม่เป็นไรครับไม่เจ็บครับนี่ไม่มีแผล
เล็บยาวเวลาเล่นกับเพื่อน
แน่พี่บัวนี่ตัวของผมน่ะพระเอกของเรื่องเลย
จริงเหรอ ขอดูหน่อย
ใช่ครับพี่บัว
ขอดูหน่อย
ไม่
ขอดูหน่อย
ไม่
ได้งั้นเจอนี่ เฮ้ย นี่แน่ นี่แน่ นี่แน่
อ้าพี่บัวพี่บัว อ้าพี่บัว โอ๊ยเจ็บ
โห เล็บเราคมขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย ว่าแต่เอาการ์ดมาได้ยัง
ให้ก็ได้ครับโอ๊ยกลับบ้านดีกว่า
เฮ้ย
โอ๊ย
อย่าไปฟ้องพ่อแม่นะ เป็นไงบ้างคะเพื่อนเพื่อนอยากเป็นคนเล็บสั้นหรืออยากเป็นคนเล็บยาวคะสำหรับบัวนะบัวไม่อยากเป็นคนเล็บยาวเลยคือแบบรำคาญมากเวลาจะพิมพ์งานทีนึงคือแบบสุดๆอะหลังจากคลิปนี้เดี๋ยวบัวก็ต้องขอไปถอดเล็บออกก่อนดีกว่าค่ะทุกคนและชอบคลิปนี้อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe บัวด้วยนะคะกดติดตามช่องทาง YouTube ทางนี้ Facebook ทางนี้ ไอ จี TikTok ทางนี้แล้วก็บัวมีกลุ่มลับด้วยนะคะเดี๋ยวบัวจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างใต้คลิปนี้เลยค่ะอย่าลืมไปจอยกันด้วยนะไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย